ตอนนี้เวลา 2 ทุ่มเศษๆ นะครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าผักบ่าวขุนจะรอดหรือไม่รอดนะครับผม เรียบร้อยครับพี่น้อง หมุนอุ้ยปุ้ยนะครับผม คุณแม่บ้านเพิ่นย่างไปก่อนแล้ว โอ้ย ตาลิตนเรานะครับ เราอุตส่าห์ทะนุถนอมบำรุงอย่างดีนะครับ นี่ครับผม หัวบักพริกสลัดนะครับผม ซึ่งบ่าวขุนก็ใส่ตาข่ายนะครับ แต่ก็ไม่รอดนะครับผม เพราะว่าลูกเห็บเป็นลูกใหญ่นะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นสลัดนะครับผม สลัดซึ่งปลูกไว้สองแถวนะครับผม เละตุ้มเป๊ะนะครับผม โอ้ย เป็นตาลิตนครับพี่น้อง ลูกเห็บเพิ่นก็เพิ่งมานะครับ ปีนี้นะครับ ยังเต็มตาข่ายอยู่นะครับผม ไปเบิ่งบักบวบ บักแตงบ่าวขุนนะครับผม โอ้ย หมดคำสิเว้าครับ เละตุ้มเป๊ะ ลูกเห็บมันใหญ่นะครับผม ซึ่งก็เฮ็ดให้ผักพวกนี้โดนแล้วก็บ่เหลือนะครับผม ความแรงของลูกเห็บนะครับผม นี่ครับ บักบวบบ่าวขุน บักบวบแม่บ้านเรียบร้อยนะครับผม โอ้ย ตาย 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 เอา มาคลิปสองครับพี่น้อง